เอาเลย
อายุกี่ได้ใส่ไปแล้ว
ขึ้นขึ้นอยู่ไปนะพวกลงนะแม่สโตน่ะ
อะไรน้ำได้กับกลาง
ลงนะแม่แหละ
เอาเอาเอา เอาขึ้นเออเออ
ขึ้นแล้ว
อ้าว
โอ้ยหัวใจตัวเองตกใจเนี่ย
ไว้แน่
ลุ้นเลย
นี่ว่าก็จะว่าไปเกาหลี
ไปพี่น้องสิไปสิไปเที่ยว
เลย
ไปเที่ยวเสียไปเที่ยว
เที่ยวไทยเลย
เที่ยวหน้าทงทงหน้า
สบายดี
สบายดี
สบายดีพี่น้องโอ้ยสองขาเนาะลืม
วันนี้มาพบกับสามสาวเนาะพี่น้องสิไปเที่ยวไทย
พ่อแม่สิไปเกาหลี
เบิ่งการเบิ่งเบิ่งเบิ่งการแต่งตัวแต่ละคนเนาะ
นี่คนมันสิไปลีนะเนี่ยจะไปซะ
ทีมสาไทยสิไปเที่ยว
สิไปเกาหลี สิไปเกาหลีพี่น้อง
ส่งพงมาแต่ละคน
เกาหลี
ขี่รถไทยไป
พี่น้องมื้อนี้สิพาทีมงานออกออกนอนหน้ามันหนาวอ่ะเด้เอาต้องใส่แบบคือคืออยู่เกาหลีเดี๋ยวเอาบรรยากาศตากหมอ
มึงดูฮุบ แม่เพื่อนรถกันนี่พี่น้อง
ดีแต่ว่าใส่วอร์มเนาะ
เอามีนะถือมาอยู่
เอาบอกบอมสีแดงนะ
มีอยู่เอาแต่ตัวทักทายบ่ขาดนี่เนี่ยเกิด
ง่ายกว่าขาด้วยพี่น้อง
คือบ่เห็น
แม่มันเบิดหรอ
เอาคือเอาแหละอันหนึ่ง
พี่น้องขี่รถไถออกไปท้องหน้านั่นนี่เนาะเตรียมผ้าห่มกับพกเจ็ดพื้นเห็นไหม พี่น้องตอนนี้ก็สิออกนอนหน้ากับทีมงานประมาณ หนึ่งประมาณหกเจ็ดคนนะพี่น้องเนาะเอาของกินไปกินอยู่ท้องหน้ามื้ออื่นสาวคนมานะ มื้ออื่นสาวตอนสวยๆนะมาออกไปนอนพุ่นเลยพี่น้อง แม่ไปนอนหน้าเฮาบ่
เออ
ตะขีบสิออกไปหลายอยู่ท้องหน้ามานี่นะพี่น้องแต่งตัวปานไปสิไปเกาหลีใต้ นี่เนาะถือผ้าห่มหลายๆผืนไปเต็มรถไทยพี่น้องของกิน
ไปเกาหลีใต้อีก
เพื่อไปนอนหน้านะเพราะว่าอยู่ลาวนะมันหนาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปมีเรื่องเอาผ้าห่มมาจะพื้นมา
ผม ผาโตซอง โหจอง
ก็เตรียมเครื่องหายเทิงติ๊บขาวเทิงอีหยังเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็
หกผืน
อ่ารีวิวทางไปหน้าให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่าหน้าเฮาไกลส่ำใดจักลักแม่หน้าเฮาน่ะสองลักบ่
สาม
สามลักพี่น้องน่ะซอครีมนะความว่าไกลอยู่ตีนโพนซิม <laughs> อยู่ตีนไม้โพนซิมตีนมันถาตีนพูนไกลๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ซอครีมสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะว่าบรรยากาศอยู่ข้างหน้ามันเป็นแบบใดเนาะพี่น้องกลัวอยู่เฮือนอยู่บ่แต่ว่าอยู่เฮือนนะ บ่ได้อาบน้ำติดน้ำแม่ติดนี้น้ำต้องมือละจ้ะนะ <laughs> อย่าเลือกอาบอยู่อาบอยู่เด้อพี่น้องบ่ได้ติด
ว่ามึงอาบ
<laughs> ซอครีมน่ะอาบทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวสุดท้ายพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเด้อพอกัน <laughs> จีว่าจังน่ะไปกรุงเทพมหานคร
รูปดูแบบนึง
สิไปกองเทพ
แม่ย่อซอยได้แม่
มองไปหยอดชวนไม่ขอ
อันนี้สิไปเกาหลีอันนี้นะ ซ้อนสิไปเที่ยวไทยก็ขี่สิไปเที่ยว
หนึ่งสองพี่น้ำมา
อ่าสิงคโปร์ <laughs> ลองดู <laughs> พี่มาเอาคืนอ่ะ
แม่ตายถูกมันยาสามคนหั่นน่ะ คนกำลังตื่นนอนไว้แล้วนั่งอยู่เนาะ
ว่ามันเป็นตา ดีมาถ่ายโหดดิ
โอ้ยยังไปไหนเนาะพี่น้อง
เออสุดเลยทานเลยไหม พี่น้องสุดเลยหาย่างหยางเลยคนจะด่วน
ลากขึ้นรถนะสักที จะอ่อนเด้
บายบายลูกบายบายเขาเขาไปเลย
เอาไปรอทางไหนคุณตัวน่ะ
บายบาย ไปนั่งกระสอบนะ นั่งเลาะกระสอบนั่ง
ไปเสียกันเลยแต่กันเด้อพี่น้องเด้อ สิงคโปร์
โอ้ย ทีมเอานอนลงทีม
เอามา ลาน้องไป จากดวงใจ ไปก่อนเด้อพี่น้อง
จากลากันแล้วเกี่ยมของไปไปอยู่พุ่นเลย
บ๊ายบายประเทศลาว
อยู่ได้หวะเนาะไปขึ้นเดียวกับมา
พ่อแม่ส่งไปอยู่หน้า
ฮะ อะไร
พ่อแม่
แอนแอน
ลมหนาว ลมหนาวเลยพี่น้องกำลังออกไปหน้าเนาะกำลังออกจากบ้านตอนนี้ มาสตรีม
พี่น้อง
บ่ขึ้นก็ลงอะแม่
ลงดอก
รถที่พ่อไปแห้ง
บ่ขึ้นดอก
ไปเล่นไปอยู่นะ
หายเขาลงกันวะ
ไม่อยู่รถแล้ว เอาถอยถอย
ห้ามลงเหรอเด้อ
เออ
จอดกันข้างนึง
สตรีม
ลูก
ป้าหาทรายพี่น้อง
เราทางย่างใช่
ห้ามลงนะ
เออ
อย่าเห็นหาสายสีขาวกับพ่อ
โย่โย่พอนะ
ไปทีมอยู่พี่น้อง
เออ
อ้าวขึ้นเออเออขึ้นแล้ว
ป้าเฮ็ดสิขึ้นหวย
ขึ้นแล้ว
โอ้ยหัวเหมือนกันบันนี้
สามเด็กๆเอาแม่โยนแม่
นี่น่ะ
รถที่พ่อแปลงไงไปแห้ง
อู้ขอโทษนะพี่กระดอดอะ
ส่วนรถนะ
ไปอยู่พี่ลีนวะ
อีพอแล้วแปลงไหมมันบ่แห้งสติมันนางมันสนุกว่ะ
แปลงไม้แห้งมาแห้งของเขาจ้ะ
ข้างหอดท่านหอดเครื่องทางค่ะพี่น้องหน้าสกิมสามลัก
นี่ไอ้สิบ่ขึ้นไปเบิ่งอ่ะ
คืนคืน
ยกก็ขึ้นแล้วก็แน่นี่บ่ขึ้นหวยสิขึ้นบ่ เอออาสติมเอออา
ห่วยแล้วบ่ขึ้นห่วย
เอาเลยรถพี่บ่แห้งให้นะ
ลูกเอ้ย
อ่านอยู่นี่นะมีรถมันนั้นมีรถอะ
ก็สิไป
โอ้ยบ่าอีบ่าอีบ่าพวก
ลงหวยป้า ลงหวยพี่น้องนี่นะ
เออ ลงหัวเราแบบห้างลง
หวยสั้นแห้งนี้ อันสิโดดโลกก็สิโดดไปได้นี่นะ
เออดีนะพักก่อน
พวงเตรียมลงอยู่เด้อพวงเด้อ เตรียมลงเตรียมลงอยู่เด้อ ลงหวยเด้อพี่น้อง
คลิปนอนหน้า
เอาเลย
ไม่เยอะกี่ได้ใช่ไปแล้ว
ขึ้นขึ้นยังไงนะพวกลงนะแม่สโตน่ะ
อะไรน้ำได้กว่าเก่า
เอาละ
ลงนะแม่แหละ
อะไรแล้วที่ไม่ได้ผีตายแล้วพี่
น้ำไล่กว่าเก่า
แน่แน่นอนนะ นี่ลงกาเลยนะ
เล่น้ำขึ้นหลายกว่าเขา
หรือว่าอยากปิง
เดี๋ยวพี่น้อง
เต็มนะ
ว่าจะปิง
ไล่หน้า
เต็มหนาคอย
ลงนะแม่พวก
เออ
เอาลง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 
เออนี่เดี๋ยวลงนะแม่แหละ
เฮ้ยมันบ่ขึ้นนะเนี่ย
กูไปขึ้นได้
แม่มาขืนดีแล้วแล้ว
แม่
ลงนะแม่ที่โตลงเถอะ เอาขึ้นก็ลงเถอะ สร้างเลยบ่จริง
นี่เป็นผู้พี่น้องที่ทำงานท่านไหน
ขึ้นแล้วเนาะ บุก เต็มตีนเลย
พี่น้องเนี่ยนี่ค่ะถ้าจะเป็นน้ำอีกกันเหรอ
หัว ตะกี้มันเป็นนี่พี่น้องเอ้ยแต่ละปีกับอันแบบอันนี้กันไปเนาะ
เปียกเปียกที่หนาวะ
หวยหวยตะกี้ยังสั่นกว่านี้พี่น้องเอ้ย
ระวังระวังนั่นนะโอ้ยทุกอย่างดีอะระวังใหม่เด้อ
พี่น้อง ยามแลงก็สิประมาณนี้เนาะเลี้ยวไปทางใดก็เห็นแต่ตอเพื่อง งัวควายกินหญ้า
บอกไว้กินยาก
ถ้ากับท่านในหอดเครื่องจ้ะ อืมมาสตรีมฮะ ทางไปหน้ากับย่างหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ ยามโผดเที่ยวแขบเที่ยวบ่ได้เลย แอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมุนไปได้ทางป่าทางดอกอ้า ระวังไหมทางตาเด้อพี่น้องน้ำไหมไฟ
ทางแต่มันจะตายโคอันตราย
วิจากหนทางสู่ไฮนา สิขี่โอนที่สาวแล้ว โยมไปโยมมาแล้ว
ตามปีนทีทบ
ตาปีน
นับครบถวน
รถแห้งบ่แห้ง แห้งแรงเนาะเดียวเบิ่ง เขาจะทำอะไรปลูกมันแตงซะแค่นี้ หรือว่าเขาจะบ่ปลูกเดียวอะไรพี่น้องว่าไง อ่า
โอ้ติดละ
สู่ผู้ไปหอดผู้พี่น้องไกลๆนะ
ไปออตนามาบ่เดือน
นี่แนวหน้าเขาตัดห้าหน้าด้วย ตัดเลย
ยางอาจจะบ่ดีเนาะ
นี่จะเอาชื่อชื่อชื่อ
เรียกยังรัดทงก่อน
ตาจะบ่แตก โอ้ยโอ้ยพี่น้อง เขาจะอันนี้เขาจะสิปลูกเครื่องพี่น้องเขาจะสิปลูกมะม่วงมะแตงแตงขั้นตะลุบแตงซาอุเนาะเขาจะนอนนา <laughs> ป้าถงหน้าพวก สบายดีนะแม่ จะสบายดีจ้ะ
สบายดีเจ้า
ปานสุก
จ้า
เอาเที่ยงเขาจะ เขาจะนอนหน้าได้เขาจะปลูกหมักแตงเนาะเขาจะเห็ดหัวออกหัว หน้าสักทีอยู่กลางทงพี่น้องเลยบ่มีปลาอีก บ่มีกองใหม่บางมีแต่กองบิ๊กเอ้ว
เฮ้ยน่านะเยอะอยู่อ่ะ
มาหางุมหอยเนาะ
ว่าเอากดห้าเลยกดห้าเลย
ทางไปนาสักทีมก็สิ ค่อนข้างยากหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ
เอา
เพราะว่าหนทางมันยาก
ได้ โอ้ยกดห้าใช่กดห้า
ไกล
เออ
วน
กดใจเนี่ย
สองสาว
ไปดิ
ความจำนั่นแหละความจำ
หนูหยานเลย
ว่าไงแม่รู้กดห้าใส่แม่หรอความจำ
ไม่อยากไปดิ
ลมๆพี่น้องเอาอยู่ท้องนา
อะไร
โอ้อะไร
ลมแห้งแห้ง
เชื่อแล้วเนาะ
บรรยากาศนอนนาก็หนาวฮอดแล้วพี่น้องฮอดสิฮอดแล้วหน้าให้ห้องน้ำเนาะห้องหน้าเฮา
เราไม่นอนก่อน
ก็สิมีกอเตยแล้วพี่น้อง อันนี้เทียงค่ะนะเห็นตะดังสีสีขาว อันนั้นทางนั้นบึ้งพี่น้อง
ไปไหมหรือ
ไปหาโคกบมาเดียว
ฮะ
โคกบ
บอกว่า
มีบ่ล่ะ
ว่าเมื่อทองคือเดียว
อันนี้ห้องน้ำพี่น้อง
เอาไปหัวบัวหัว เมียที่มากินง่าย
เสียมกันนี่ นี่พี่น้องฮอนแล้วฮอนแล้วพี่น้องสามรักนะสกีมนะ ดีพออยู่สามรักนะ
ว่าก็มีแบบ
อืม มีเรื่องว่าหน้าสกีมสามรัก
ผมเนี้ย รู้มาไปเพื่อน
นี่ห้องน้ำพี่น้อง
บ้าน
น้ำมันก็สิไก่บกแหละ
รู้มาไปเพื่อนบ้าน
เออ
เออ
ฮอนแล้วฮอนแล้วกลางทงนะทางไหนกับพ่นซิม
บอกเด้อ มากินเด้อ
บ้างมาขวดเขาเจ้านะ
เด้น่ะ
ฮอนแล้วพี่น้องแคมน้ำแคมนาแคมนาได้อันเทียนสกีมไก่ห้องน้ำพี่น้อง แบบเย็นดีเลย ไหลฟัดวอยวอย ยางหมากกับไก่ได้พี่น้องได้นาสกีม พี่น้องฮอเลยได้ท้องหน้าค่ะป้าลมแห้งเลยพี่น้องนะ นี่นี่ใช้เบิ้งอันแคมน้ำค่ะ เพื่อเพื่อบ่เห็นอีเพราะว่าขีบกระท้าเลยอยู่ดอกพี่น้องอยู่ในเมื่อนานะ อันนี้คือพญาดอนเพิ่นเอาดอนเออเพิ่นพับเพิ่นถืบอันเอาปลาแล้วพี่น้องเขาจะเอิ้นเอาดอนแบบถืบไม้ลงให้ปลาอยู่ได้นี่เพิ่นเอาแล้วก็เอาผาแหกกลัวหมด ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ บ้าน้ำน้ำก็บ่ได้บกเด้อพี่น้อง แต่ว่าลมแห้งยามคืนสิแบบนอนบ่หลับเลยได้ยินแต่เสียงลมมันหนาวแฮง เดือนสิบเอ็ดวอยวอย อ่าทางนั้นก็พ่นซิมพี่น้อง ย่างไปแป๊บเดียวก็ฮอด ทางนี้น่ะมันท่าทางนี้ทางนี้แบบพ่นสูง ทางนี้มันยากทางนี้มันห้วย ทางนี้ได้บัดนี้ ทางนี้ก็เป็นห้วยนะพี่น้อง ทีมงานขนเครื่องลงเด้อ ขนเครื่องลง รถฮุนไดไป
เออยา
ขนเครื่องแนวกินแนวอยู่แนวเฮ็ดกินพี่น้องลง อันนี้คือเที่ยงนาเขาเนาะ ผ้าห่มน่ะลงเลยอะ เที่ยงนาเฮาก็สิประมาณนี้พี่น้อง หลังบ่ใหญ่ พออยู่พอเช้า ประมาณนี้นะจ๊ะ ฮอดนาเราแล้ว ป้าพี่น้องอ่ะ
ขนาดกระเป๋าเดียวได้นะ
<laughs> กระเป๋าหลายคนนะพี่น้อง นี่แต่พญาดองก็ออกมายำหลัง อันนี้ของสกี้อะไรมันจะเลี้ยงเตรียมให้นะ
สมอน ไม่บอกเขามีสมอนแล้วบอก สมอน
นี่เราว่าเดียวกันนี่นอนเงี้ยว่านอนเงี้ยกันเด้อปินว่าปินหางสกันปินตีนสกันเด้อ เออก็สินอนทางนั้นอ่อน
บอ นั่นนอน
นอนทางนี้ก็ได้กันเดี๋ยวเอาทางนี้นะพี่น้อง ไม่แน่สิว่าเรื่องผีสิฟัง เอ้าพี่น้องบ่ปานน้องไส้หล่ะกับหมู่เพิ่นนะพี่น้องมาคุยกับปู่หอยไปใส่กับ
กูกบเลย
ปานคุดหาในเด้อสิอันไปอันน่ะ
มันมีอยู่
ไปอันนะ
กูน่ะกบ
คุณนะครบบ่
หูนี่กบ
ป้าสิได้กบผักกบลังเค็งลังอ่อนมื้อนั้นเกือบสุกไอ้เกือบถือกบเกือบถึงงู
เนี่ย
ไปเบิ่งว่าคลิปเสียมก็คือสิบ่รอดแต่เสียมน่ะ
คิดแล้วนะ
ไปจกถืองูเหรองูตาแหเอาเป็นงูสาวงูเห่านี่มันครบละ
ก็บ่กัดมือเนาะ ก็บ่ครบมือเนาะ
ป้าละถ้าเตรียมคุบเด้อป้าสตรีมนี้ล่ะว่าสิคุดเนี่ยเอาออกออกมาบ่เห็นหูนะหูสิตอดนะคะแม่นงูนะมื้อนั้นยังเกือบงูตอดนะออกมาปานมาจับมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนอันนี้อันนี้
<laughs> สุกมาจับสุก
มันถือก่อนเจ๊เจ๊เนี่ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มามาเห็นขวดอ่ะขวดจ้าลูกตัวอยากกินได้แหละ
แล้วมันถือกินมันสิมาทางนี้จ้ะ
อืมกันบ่เห็นหูเลยใช่ไหมเก่งค่ะ <laughs> สุกอย่าใส่ลงไปติล่ะอันนี้ได้ห้องนั้นแล้วงุ่มหอยตะกี้ตอนยังหน่อยเดี๋ยวนี้ยานปีง
เร็วหนูนี่น่ะ
ปานห้าขัวหอยดูว่ะยกกระกบนะ
ว้ายโอ้ยไปยก
งุ่มหอยก็ได้งุ่มมาหอยก็ได้เออจะไปทางนี้อันนี้สตรีมมันเปื่อนนะยังมาไกลเอ้ยไม่รู้สินะพี่น้องหนามันบกเดี๋ยวหนาสกีมนี่แหละปานป่าเอาป่าปานป้าคอนหอยลายค่ะพี่น้องสิถูกให้เบิ่งป้าปานอันนั้นมาใส่อะเด้อสิถือเอาหอยพี่น้องเนี่ยมันติดได้ไหมสิกะเอามีบ่ได้ยานปี
ทั้งหลายน้องนี่เคยจับสองหำเถื่อ
ปีมันนะ
เลยมีแต่พวกปีมีพวกปิงขาว
<laughs> ปีขาวพี่น้องพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะพี่น้องก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องถ้าติดตามตอนต่อไปเนาะมื้อนี้เรามานอนนาหนึ่งมื้อหนึ่งคืนเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปก็สิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องซอกครีมคิวดวงหนึ่งไกด์เด้อพี่น้องสบายดี